สวัสดีค่ะ เอฟ ซี รักทุกๆท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพรุ่งนี้ก็หวยออกคือวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ เอฟ ซี ที่รักครับ แนวทางนั้นนะคะ ให้ท่านฟังดีๆ ท่านฟังแล้วท่านชอบถูกตาต้องใจคุณ คุณก็แคปเอาไว้นะคะ ก็บอกกันประจำเนาะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดทุกๆสำนักค่ะ ไม่มีสำนักไหนเลยนะคะ ที่จะ ไม่หลุดนะคะ มันมีหลุด มันมีเข้า มันมีหลุด อยู่อย่างนี้ค่ะ นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติปัญญาของเราค่ะ เราชอบเราก็จัด เราขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาสนใจนะคะ นะคะ ทีนี้ คลิปนี้เป็นคลิปหลวงพ่อรวยค่ะ ซึ่งท่านมั่นใจนะคะ มั่นใจบอกกับสาวดำว่า โยม สั่งลุยนะคะ <laughs> นะคะ โยมสั่งลุย <laughs> ก็พิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ้าว ทีนี้ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยรวยรวยงวดแรกนะคะ บนฟันธงที่สองกับหนึ่ง นะคะ โอ้แบบต้องขอโทษนะคะ ไปดูในไลน์แล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ท่านฟันบนเก้านะคะ สาวดำไปเขียน ท่านฟันธงเก้ากับหนึ่งกับบนน่ะนะคะ ทำไงดีเนาะบัดนี้ ไปดูในไลน์โอ้ยเขียนผิดตัวไหนอีแม่ว่าจันดอก มาสร้างเป็นแท้ ไงเนาะเขียนผิดเลยที่จังไงเนาะเนาะ เนาะเนาะโอ้ย ต้องเขียนผิดกับยอมรับผิดกับบอกให้พี่น้องเขาฟังเนาะเขาแก้ไขก็สิเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขเก้าไหมค่ะ สิเด้อ โอเค เก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อืม มันสิเข้าใจว่าเนาะ มันก็สิได้กลายเป็นเลอะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยังค่ะเอาเสียจะเอา อ่า อ่าเก้าหนึ่งเด้อพี่น้อง เลขล่างหนึ่งกับสองค่ะ อ่าขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าโอ้ยหมุนปุยเลยบัดนี้ ฮะเอาออกซะ พี่เด้อพี่น้องเด้อ เก้ากับหนึ่งเนาะมึงนี่เนาะเอา ฟันตรงเก้ากับหนึ่งเด้อพี่น้อง มันก็มันก็เลื่อนเนาะแต่ว่าฟังนั่งเว้าแล้วก็เข้าใจอยู่เนาะ บนเก้ากับหนึ่งนะคะ ฟันธงไปที่บนเก้าหนึ่ง ฟันล่างหนึ่งกับสองค่ะ พี่น้องมาพิจารณาเบิ่งได้ก็ได้สามตัวเพิ่นให้หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง สองตัวก็ให้เก้าหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ สองตัวบนล่างมีเก้าหนึ่งหกสองแปดสองห้าสองหกหนึ่งสองเก้าค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ รวยสมชื่อเด้อหลวงพ่อ อ่ากันจะเขียนไม่ก็เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบาทนี้มา มาเลยค่ะมาเลยคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของงวดนี้นะคะ นั่นวางวันนี้ต้องเขียนให้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเพิ่นสิอันให้ โค้งมีโค้งสุดท้ายอยู่พี่น้องแล้วนะคอยเขียนให้ไหมเนาะ ค่ะ อันนี้มาปู่ลึกลับค่ะ ปู่ลึกลับก็เข้ามา สองงวดนะคะถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ อ่า ปู่ลึกลับให้มาสามตัวบนหนึ่งเจ็ดเก้าและเก้าห้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าห้านะคะสองตัวบนล่างหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เก้าห้าห้าเจ็ดและห้าหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มักกะจัดเอาไว้เด้อพี่น้อง จัดไว้จัดได้จัดไว้จัดไว้พี่น้องจัดไว้ เอานี่ออกซะเนาะมัน เกะกะเอา มาเลยค่ะปู่ชัยภูมินะคะ ปู่ชัยภูมิค่ะ ปู่ชัยภูมินะคะเอาแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสามสี่เก้าและห้าศูนย์ บนล่างสามเก้า เก้าสี่สามเก้าห้าเก้าห้าศูนย์และศูนย์สามค่ะปู่ชัยภูมินะคะ อ่ะ พิจารณาดูนะคะปู่ชัยภูมิค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ไม่ได้ลงให้อีกนะคะ เพราะว่าหวยออก มืออื่นมือฮือกับวันนี้วันที่สามสิบ นะคะมืออื่นหวยออกเด้อพี่น้องเอ้ย เลขรัฐบาลไทยออกค่ะพี่น้อง ขอให้โชคให้มานกันทุกผู้ทุกคนนะ ได้น้อยได้หลายก็ขอให้ได้อย่าได้ยินว่าบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เราก็มาตามต่อ ตามต่อแนวทางตัวเลขนะคะที่ได้มานะคะ ปู่อุบลค่ะ ปู่อุบลนะคะ ปู่อุบลก็ให้มาตามนี้ค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน นะคะ อ่าพี่น้องเบิ่งได้ ปู่อุบลให้มาสามตัวบนมี เก้าหนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ค่ะ สองตัวก็มีเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้ปู่อุบลค่ะ ปู่อุบลค่ะ แล้วก็มา นี่นะคะ อาจารย์สันสนีค่ะ อาจารย์สันสนี เข้าสามงวดติดเลยนะคะ งวดเมื่อกี้นี่หลุด งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหลุด งวดนี้ ตามนะคะ แต่ส่วนตัวสาวดำคิดว่าไม่หลุดนะคะ งวดนี้นะ ค่ะให้วิ่งบนหนึ่งกับห้านะคะ ให้นึ่งวิ่งบนหนึ่งกับห้าบนก็มาห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้าและห้าหก เลขล่างหนึ่งกับสองนะคะ แปดสองเก้าสองศูนย์สอง และเจ็ดสองส่วนสามตัวก็จะมีเจ็ด มีสองเจ็ดสองค่ะ สองเจ็ดสองนะคะ อันนี้เป็นเลขของอาจารย์สันสนีนะคะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เราชอบเราจัดเราขัดเราเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์สันสนีค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเลขซองนะคะ เลขซองซองละห้าหมื่นบาท เลขซองซองห้าหมื่นบาทนะคะ งวดที่ผ่านมาห้าเก้าสามตรงๆค่ะ หางเดียวนะคะ งวดงวดวันที่สิบหกมิถุนาหลุดนะคะอ่าหลุดเราก็บอกตามตรงว่าหลุดนะคะ ทีนี้งวดนี้จะเป็นไงเรามาตามกันและลุ้นกันต่อนะคะ เพื่อที่จะได้ ช่วยกัน ช่วยกันลุ้นนะคะ วันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันที่สามสิบ สามสิบมิถุนายน แล้วก็พรุ่งนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคม ดูว่าใครจะมีเฮ ใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยนะคะ เซียนอัศนีให้มาเลขด่วนก็คือเลขซองนะคะ เนี่ยค่ะ เซียนอัศนีให้เลขซองส่งมาให้สาวดำนะคะต้องกราบขอบพระคุณเซียนอัศนีมากๆด้วยใจจริงนะคะ ให้มาที่สองเจ็ดแปดและห้าศูนย์เจ็ด สองเจ็ดแปดห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ก็พิจารณาดูนะคะเนี่ยค่ะเขียนไว้เมืองเกิ้งนะว่าด่วนนะ พูดง่ายๆว่านี่ก็คือเลขซองก็คือเลขด่วน เลขซองได้มาแล้วด่วนนะคะ ก็คือสองเจ็ดอ่าสองเจ็ดแปดและห้า ศูนย์เจ็ดนะคะ ซึ่งอาจารย์ท่านก็ส่งให้มาในไลน์นะคะ กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอให้เข้าขอให้เฮงๆนะคะงวดนี้ใครก็ตามแต่ ที่ดูคลิปนี้ดูคลิปจากช่อง สาวดำพารวยขอให้เฮงเฮง รวยรวยถูกหวยงวดนี้กันค่ะ แล้วมาเลยค่ะในคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายหวยออก วันพรุ่งนี้ วันนี้สามสิบแล้ววันพรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมเรามาช่วยกันเรามาช่วยกันลุ้นเราลุ้นด้วยกันค่ะ นะคะสาวดำก็เกิดมายังไม่เคยนั่งลุ้นหน้าทีวีนะคะกะว่าวันที่หนึ่งหนึ่งกรกฎาคมนี่แหละจะนั่งลุ้นหน้าทีวี ไม่ใช่นั่งนั่งลุ้นหน้าทีวีแล้วเป็นลมตึมนะ <laughs> อ้าวนั่งเย้วเย้วเนี่ยมันไว้อ่ารางวัลที่หนึ่ง อ่าพอเพิ่นเว้ามาฮอดเลขท้ายสามตัวก็ เฮ้ตึมหงายตึมเลยแล้ว <laughs> หงายตึมนี่คือบ่ถือเลยเนี่ย เออ คันถือนี่บ่หงายเด้อลุกเต้นเลยเด้อลุกขึ้นนะ เย่นะเย่ โดดขึ้นพร้อมเด้คันคันแม่นถืออ่ะ ถ้า <laughs> ถ้าบ่ถือนี่คือก็คือล่มจับ <laughs> วาดภาพไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเอามันไปสิล่มตึงกับมันไปสิได้ เย้ ลุกขึ้นโดด อ่าว่ามันโดดเสียกกันแล้วโดดเสียกเนาะคือสมัยอยู่โรงเรียนเนาะ เวลาเสาร์อาทิตย์อ่ะ เวลาวันศุกร์คุณครูก็จะให้เล่นอ่า กิจกรรมหลายอย่างเนาะคาบช้อนคาบมะนาววิ่งในถุงกระสอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ก็สาวดำก็คิดไปเนาะเวลานั่งลุ้นอยู่หน้าทีวี รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกว่าซั่น เนาะ เพิ่นก็ลุกขึ้นว่ามันน่ะเพราะใจเต้นตึ๊ดๆเพิ่นไปเย้โดดขึ้น ว่ามันสูง <laughs> เกือบท่วมหัวไปแล้ว <laughs> สำหรับผู้สำหรับผู้ที่อันพอรางวัลที่หนึ่งออกแล้ว หงายตึมเลยเนี่ยเพิ่นนั่งบางคนก็นั่งยองๆบางคนก็นั่ง อ่า สภาพใดก็ตามแต่เนาะ คันแม่นหงายตึมคือล้มตึงนี่ <laughs> คือคือบ่ถือ คันผู้ถือก็เย้ก็สิโดดสองขา <laughs> มาคือจากหัวนักว่ามา หลวงพ่อพรค่ะ นะคะ เข้าไม่มีโต๊ดนะคะตรงไม่มีสลับที่นะคะไม่มีเข้าโต๊ด หลวงพ่อนะคะ คือไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลย เข้าก็คือเข้าเลยค่ะนั่นเลขหลวงพ่อพรนะคะ เอ๊ะแต่แปลกนะงวดนี้ไม่มีเก้าหนึ่งเนาะ เออไม่มีเก้าหนึ่งก็จังว่า มาสร้างว่าแต่ เอา เลขหลวงพ่อพรค่ะ งวดนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง เอฟ ซี ถามกันเหลือเกินบอกขอเลขหลวงพ่อพรหลวงพ่อพรทั้งๆที่ลุงให้ไปแล้วอ่ะนะ อ้าวฟังนะคะใครที่ได้ฟังกำลังนั่งฟังคลิปนี้อยู่ก็ช่วยเรียกหลายๆคนน่ะมาดูนี่ <coughs> ขอโทษจ้ะนี่หลวงพ่อพรมาแล้วลงให้สี่ครั้งนี้นะคะหลวงพ่อพรสามตัวบน นะคะสามตัวตรงๆบน หกศูนย์แปด หกสามหนึ่ง หกศูนย์แปด หกสามหนึ่ง ห้าสามแปด ห้าศูนย์แปด ห้าสามแปด ห้าศูนย์แปด หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง หกสามแปด หกสามแปด สามห้าหนึ่ง สามห้าหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งนะคะเห็นไหมคะ อ่าชัดแจ้งแดงเจ๋เนาะพี่น้องเนาะอ่ามานี่ท่านแถมเลขสองตัวมาให้นะ อ่า เอามาสร้างว่าเลย โอ้ย มันก็เป็นแนวนั้นให้นี่ ไอ้จังไดล่ะมันจังสิถอยไปให้เฮาให้นี่ <laughs> โอ้ย ถอยไปไหมถอยไปไหมเออโอ้ย เนาะ ตื่นหมดไว้ล่ะ เอาพี่น้อง เพิ่นมีเลขเอ่อสองตัวแถมให้เด้อพี่น้อง แต่ว่าเลขสองตัวก็ ที่ตามที่เพิ่นส่งให้นั่งก็บ่บ่บ่เข้าเด้พี่น้องแต่เพิ่นเข้าแต่สามตัวนะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเลขสองตัวมีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปดนะคะพี่น้องเด้อนี่เด้อ อืม ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีค่ะในงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมนะคะนี่นะคะอันนี้เลขมันบ่อันนั้นพี่น้องนั่งที่ถอยไปมันถอยบ่ได้ อ่าหลวงพ่อพรพี่น้องเอา ขอทุกท่านโชคดีจ้า